Mezzotint เนี่ยครับมันเป็นเทคนิคที่มันถูกคิดค้นมานานแล้ว ก็คือถูกคิดค้นมาเพื่อการทำภาพพิมพ์ในระบบของจริงๆตอนนั้นมันคงไม่เรียกว่า commercial นะมันเป็นระบบการถ่ายทอดรูปแบบสิ่งหนึ่งสิ่งใดในระบบ Copy หรือว่าจำนวนที่ต้องการเยอะขึ้น ซึ่ง mezzotint ก็เป็นหนึ่งในภาพพิมพ์ร่องลึกที่ที่เรารู้จักกัน แต่ว่ามันอาจจะมีกระบวนการหรือวิธีการที่ซับซ้อนกว่าภาพพิมพ์ร่องลึกปกติมันมันจะต่างกันกับการทำภาพพิมพ์ร่องลึกโดยปกติก็คือเราจะเขียนน้ำหนักไปเลย แต่ว่า mezzotint ความต่างคือเราจะเขียนที่แสงเป็นหลัก เพราะฉะนั้นมันจะต้องมองเป็น positive negative อะไรเงี้ยครับ ก็คือมองกลับค่ากัน แล้วก็ความพิเศษของมันก็คือ mezzotint เป็นเทคนิคที่ไม่ต้องใช้สารเคมีในการสร้าง ซึ่งภาพพิมพ์ที่เรารู้กันภาพพิมพ์โลหะส่วนใหญ่จะต้องใช้สารเคมี ไม่ว่าจะเป็นการกัดด้วยกรดต่างๆกรดไนตริกกรดซัลฟูริกอะไรก็แล้วแต่หรือว่าแม้กระทั่งกัดด้วยไฟฟ้าอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ว่า mezzotint ก็คือข้อดีของมันก็คือ มันจะเหมือนการทำ wood cut woodcut ครับ ก็คือเราสามารถอยู่ที่บ้านแล้วเราก็สามารถทำสตูเล็กๆ แล้วก็ ทำ mezzotint ซึ่งเป็นภาพพิมพ์โลหะได้เลยที่บ้าน ซึ่งมันก็น่าจะเป็นที่ที่นิยมหรือว่า จริงๆด้วยด้วยความที่ mezzotint มันใช้เวลาทำค่อนข้างนานในแต่ละเพจเงี้ยครับ ในไซส์ที่สมมติว่าไซส์หกสิบแปดสิบเงี้ยครับ เราอาจจะต้องใช้เวลาเพื่อเตรียมพื้นอย่างเดียวเนี่ยมันอาจจะเป็นระยะเวลาถึง สองเดือนสำหรับการโยกเพื่อเตรียมพื้นยังไม่รวมเขียน มันเลยทำให้การที่การทำสีเนี่ยมันอาจจะค่อนข้างมี step ที่ซับซ้อน ความซับซ้อนของมันก็จะกินเวลาเข้าไปอีกหลายเท่าโดยการที่ปกติการพิมพ์สีถ้าถ้าต้องการสีสดเขาก็จะแยกแม่พิมพ์กัน ซึ่งการแยกแม่พิมพ์ก็หมายความว่าเราก็ต้อง double เวลาเข้าไปใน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 ทุก process เพราะฉะนั้น คนที่ทำสีก็อาจจะมีน้อย แต่ว่าถามว่ามีไหมก็มีครับ อุปกรณ์นะครับคร่าวๆสำหรับการทำ mezzotint มันก็จะมีอุปกรณ์ในการสร้างพื้นผิวของ ของ ตัวแม่พิมพ์ก่อนอันดับแรกก็เราก็จะแบ่งเป็นสองตัวนี้ ซึ่ง อุปกรณ์ตัวนี้เราเรียกว่า mezzotint Rocker นะครับ ซึ่ง mezzotint Rocker บ้านเรายังไม่มีขายเนาะเราต้องซื้อจากต่างประเทศเท่านั้น แล้วก็ มันจะมีเบอร์ของมันอยู่ ซึ่งการใช้เบอร์ก็แล้วแต่ความถนัด ส่วนใหญ่เบอร์ที่ที่ศิลปินไทยชอบใช้กันก็อยู่ที่ แปดสิบห้า กับเบอร์ร้อยอะไรเงี้ยนะครับเนาะส่วนที่เหลือก็จะเป็นอุปกรณ์ในการเขียน ก็แบ่งเป็นสองอย่างคือการ สร้างฟอร์มหรือว่าการถากให้เกิดรูปทรงคร่าวๆก่อนในน้ำหนักแรกก็จะเป็นน้ำหนักเทา พวกนี้เราเรียกว่า scraper นะครับ scraper ก็คือเอาไว้ขูดหน้าตาจะเหมือนคล้ายๆเหล็กกูชาร์ปอะไรพวกนี้ครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบ ที่ซื้อที่ต่างประเทศมา แต่ถ้ายังไม่มี โอกาสได้ซื้อก็ใช้ตะไบสามเหลี่ยม แล้วก็ ไปเจียเอานะครับเนาะ อีกอันนึงก็คือ burnisher ครับ burnisher เราก็จะใช้หลังจากที่เรา scraper เสร็จก็คือขูดหรือถากผิวออกไปเสร็จปุ๊บ เราก็จะใช้ตัวเนี้ยเป็นตัวเกลี่ยให้มัน มีผิวที่ smooth มากขึ้น จนทำให้มันได้แสงที่ขาวขาวจัด เพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยส่วนใหญ่จะได้แค่แสงเทาครับ เพราะว่าด้วยความที่เราขูดหรือถากมันออกแล้วผิวมันมีความหยาบอยู่ เพราะฉะนั้นเวลาหมึกมันลงไปอุดหรือว่าไป ขังในเพจมันก็ยังจะเป็นแสงเทาอยู่ เราต้องใช้ตัวนี้ครับที่เป็น burnisher เนี่ยเป็นตัวที่จะเกลี่ย หรือว่าปิดหน้าผิวให้มันลงไปแบบ smooth หรือเรียบที่สุด เพื่อที่จะให้หมึกเกาะอยู่ในแม่พิมพ์น้อยที่สุด ใช้สำหรับพวกแสงขาวก็จะมีแบบองศางอกับตัวแบนที่ไว้สำหรับทำ plane ใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับเนาะ อันดับต่อมาก็คือ rocker ที่ตะกี้อธิบายไป ถ้าเกิดเวลาที่เราทำงานแผ่นใหญ่ๆครับ เราต้องโยกมันทั้งวันเนี่ย ถ้าโยกด้วยมือเฉยๆเนี่ยมันจะ ทำงานค่อนข้างลำบาก เราก็จะมีตัว handle ช่วยก็คือเป็นแขน อันนี้ก็ ดีไซน์ตามความถนัด ไม่ได้ซื้อก็บ้านเรามี material เยอะเนาะมีมีช่างเยอะเราก็ดีไซน์กันเองอะไรอย่างเงี้ยครับ ต่อไปก็จะเป็น แม่พิมพ์นะครับ ก็คือเพจเราใช้เป็นทองแดง ศูนย์จุดแปด มิล เราก็นำมาขัดทำความสะอาดด้วยกระดาษทรายเบอร์พัน บางคนก็ใช้วีนอนขัดนะครับ แล้วก็ เคลียร์ผิวมันอีกรอบหนึ่ง ที่เหลือก็จะเป็นพวกอุปกรณ์ในการพิมพ์หลักๆ ก็จะเป็นพวก หมึกนะครับ etching ink นะครับ แล้วก็มี มีหลายยี่ห้อให้เลือกครับ แล้วแต่แล้วแต่ลักษณะงานหรือว่า ความชอบของความถนัดของศิลปินที่ที่ที่ใช้กันนะครับเนาะแล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นลูกกลิ้งกับเกียงอะไรเงี้ยครับ หลักๆก็ประมาณนี้ครับ อุปกรณ์ อีกอย่างนึงครับก็คือพวก อุปกรณ์วัดองศาก็คือพวก ครึ่งวงกลมเนี่ยครับ หรือว่าไม้โปก็ได้ครับ ก็เอาไว้สำหรับการที่เราจะตีทิศเส้นในการที่เราจะรู้ว่าทิศไหนที่เราโยกไปแล้ว หรือว่าองศาไหนที่เราโยกไปแล้ว แล้วเราต้องการโยกองศาไหนเป็นองศาต่อไปอะไรอย่างเงี้ยครับ อาจจะยังงงๆเดี๋ยวตอนสาธิตจะตีเส้นให้ดูแล้วก็อธิบายไปด้วยปกติก็จะเริ่มจากตีเส้นก่อนนะครับ โดยทั่วไปก็แล้วแต่ความถนัดนะครับ แล้วแต่คนบางคนก็จะเว้นระยะ ห่าง บางคนก็จะเว้นระยะ ละเอียดโดยการที่ เว้นระยะเนี่ยแล้วแต่ความถนัดของของศิลปินที่จะใช้ แต่อย่างผมผมจะเว้นประมาณสักสองเซนติเมตรก็คือตีเส้นสองเซนสองเซนสองเซนไปเรื่อยๆ แล้วก็ขีดเส้นขีดไว้ เราก็จะตีเส้น ทิศนะครับไว้เพื่อที่จะได้ดูว่าตอนที่เราโยกอ่ะเราโยก พื้นผิวในการสร้างพื้นผิวเนี่ยไปถึงทิศไหนแล้ว เพราะว่าการที่จะทำให้พื้นผิวละเอียดหรือว่ามี รูพุนได้มากที่สุดคือการที่ไม่ต้องไปโยกซ้ำมันในรูพุนเดิมๆก็คือการไขว้เส้นมันไปเรื่อยๆเลยครับโดยที่ ตะกี้ที่บอกไปแล้วว่าไอตัวเบอร์ของ Mezzotint Rocker เนี่ยมันจะมี จะมีเบอร์มันอยู่ก็คือความละเอียดของฟัน ตัวเครื่องมือตรงนี้ปลายมันจะเป็นฟันซี่เล็กๆซึ่งซี่ฟันเนี่ยจะเยอะมากละเอียดมากๆก็ก็ละเอียดพอๆกับเส้นผมรูมันเนี่ยก็คือจะเหมือนเหมือนเข็มวางเรียงกันอยู่เป็นแผงวิธีการก็คือเราจะเอาเข็มเนี่ยที่เป็นแผงเนี่ยไปกด บริเวณแม่พิมพ์เพื่อที่จะให้มันเกิดรูพุนแต่ว่าถ้าเรากดในทิศทางเดียวเนี่ยรูพุนอ่ะมันก็จะ ยังไม่มีความละเอียดพอที่จะเขียนจะมีรูเส้น texture อยู่อะไรนะครับเนาะเราก็จะพยายามที่จะไขว้มันไปเรื่อยๆจนผิวของโลหะที่มันเรียบๆปกติอย่างตอนนี้มันกลายเป็นกำมะหยี่ ก็คือมันจะเกิดรูพุนจนกลายเป็นกำมะหยี่ทั้งหมดเราก็จะตีเส้นนะครับในช่องระยะสองเซนติเมตรเราไปเรื่อยๆจนเต็มทั้งแม่พิมพ์ โดยปกตินะครับเราจะ ให้กึ่งกลางหรือ center ของของตัวโยกนะครับ อยู่บริเวณเส้นที่เราตีลายไว้เพื่อที่จะเราจะได้รู้องศาเราก็จะไม่ได้ไม่ลืมว่า เราโยกเส้นไหนไปแล้วหรือช่องไหนยังไม่ได้โยกนี่ครับ แต่ถ้าเกิดเราโยกแผ่นใหญ่ๆนะครับแล้วเราโยกด้วยมืออย่างเดียวเนี่ยมันจะค่อนข้างปวดแขนแล้วก็เสียเวลาเยอะเราก็เลยใช้ handle แขนช่วยนะครับวิธีการโยกนะครับก็คือผมก็จะ โยกเป็นทิศตามไปอย่างนี้ เสร็จปุ๊บพอผมโยก ทิศนี้เสร็จ เส้นนี้เสร็จทั้งเส้นนะครับเส้นต่อไปผมก็จะ มาใช้ตัวนี้เป็น center เหมือนกันเพื่อที่จะให้มันซ้อน เพื่อที่จะให้มันเกิดรูพุนหรือว่าช่องห่างน้อยน้อยที่สุดเพราะฉะนั้นมันก็จะไขว้กันไปเรื่อยๆไขว้กันไปเรื่อยๆจนจบ หลังจากที่มันจบไปในแนวหนึ่งแล้วเราก็จะเอาไอ้ตัวนี้ครับ ตัวครึ่งวงกลมเนี่ยมาตั้งลายใหม่ก็คือเพื่อที่จะ ขยับองศาที่เรา mark ไว้ขึ้นไปเรื่อยๆทีละองศาจนครบ ตามจำนวนที่เราต้องการ ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นประมาณสักสิบหกทิศอะไรประมาณนี้ครับ อันนี้สมมุติว่าผมโยกทิศนี้ไปเสร็จแล้วผมก็จะมาโยกทิศนี้ต่อผมก็จะ เริ่มตั้งแต่ ทิศแรกไปเลยนะครับสิบองศาเลยแล้วก็ตีเส้นใหม่ ก็หลังจากที่เราสมมุติว่าเราโยกทิศแรกเสร็จไปหมดแล้วเรามาตีเซตที่สองเรามาตี องศาที่สองเราก็จะเอียงเพจ ให้มันตรงตามเส้นลายที่เราตีไว้กับพื้นเนี่ยแหละครับกับพื้นหลังแล้วเราก็จะโยกเพจในทิศนี้เป็นทิศต่อไป โอเคครับหลังจากที่เราโยกทิศที่สองเสร็จไปแล้ว เราก็จะ ขึ้นทิศที่สามต่อเลย ก็เหมือนเดิมครับก็ ตั้งลายใหม่แล้วก็ เว้นสองเซนสองเซนไปเรื่อยๆจนมันเต็มทั่วทั้งเพจ เราก็จะโยกอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนมันครบทั้ง สิบหกทิศที่ ที่เราวางไว้นะครับซึ่งมันอาจจะมี บางทิศที่ถ้าเกิดสมมติงานบางช่วงที่อาจจะไม่ได้ละเอียดมากบางบางศิลปินเขาอาจจะไม่ได้โยกจนครบอะไรเงี้ยนะครับเนาะซึ่งเพราะว่ามันใช้เวลาค่อนข้างนานอย่างเพจเพจเนี้ยถ้าถ้าโยกจริงๆก็น่าจะมีเวลาอยู่สัก หนึ่งทิศเนี่ยน่าจะใช้เวลาสัก ครึ่งวัน หนึ่งวันได้สองทิศเพราะฉะนั้นก็น่าจะได้หนึ่งเพจน่าจะมีหนึ่งสัปดาห์ครับต่อการทำงานประมาณสัก สิบ สิบสองชั่วโมงต่อวันอะไรเงี้ยครับ อันนี้ก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่มีคนทำ mezzotint น้อยด้วย เพราะว่าต้องใช้เวลาค่อนข้างนาน ตัวทิศในการโยกนะครับถ้าเกิดเราโยกหนึ่งทิศหรือว่าโยกหนึ่งลายเนี่ยมันก็จะ ให้ค่าน้ำหนักที่แตกต่างกันเนาะอย่างอันนี้ผมพิมพ์โดยที่ยังไม่ได้เขียนมาให้ดูว่าฟันจะเป็นยังไงโยกละเอียดฟันจะเป็นยังไงเราไขว้ทิศที่สองเข้าไปจะเป็นยังไง การโยกซ้อนมันจะทำให้เกิดจังหวะที่ เส้นมันเจอกันเป็นยังไงอะไรเงี้ยนะครับเนาะเพราะฉะนั้นถ้าเรายิ่งโยกทับกันไปเรื่อยๆแสงหรือว่า น้ำหนักเทาขาวพวกนี้มันจะไม่เหลืออยู่เพราะว่ามันจะถูกซ้อนกันไปเรื่อยๆจนเกิดเป็น น้ำหนักที่ดำสนิทจนทั่วทั้งเพจเพราะว่าทั้งเพจมันเกิดจากจากการเป็นกำมะหยี่ไปหมดแล้วอะไรเงี้ยนะครับเนาะก็คือมันก็จะดำสนิทไปทั้งหมดเลย โดย ทั่วไปเราก็จะโยกให้ดำสนิททั้งเพจก่อนหลังจากนั้นเราค่อยเริ่ม กรรมวิธีในการเขียนเป็นลำดับต่อไปนะครับ หลังจากที่เรา เตรียมเพจโยกเพจจนเสร็จเรียบร้อยทั้งหมดแล้วเราก็จะนำ แม่พิมพ์ไปล้าง โดยการที่จะ เคลียร์ไอตัว ปากกามาร์คที่เราวางไว้เนี่ยให้มันออกสะอาดให้หมดจากนั้นเราก็จะมาดูว่าตัวผิวของแม่พิมพ์เนี่ยมันจะเปลี่ยนไปเลยจากไอตัวทองแดงธรรมดาที่มันจะเป็นผิวเรียบแต่พอที่มันโดนโยกไปแล้วมันจะกลายเป็นอีกแบบผิวมันจะเป็นกำมะหยี่ฟูๆขึ้นมาทั้งเพจ เราก็ ล้างออกด้วยด้วย น้ำเนี่ยนะครับแล้วก็ใช้ซีอิ๊วช่วยก็คือด้วยซีอิ๊วพวกนี้ครับมันจะมี ความเป็นกรดแล้วก็มีปฏิกิริยากับกับตัวทองแดงอยู่แล้วที่ทำให้ล้างหน้าความมันหรือว่าล้างคราบออกจากตัวทองแดงได้อยู่แล้วอะไรเงี้ยครับ หลังจากที่เส้นมันหลุดออกหมดแล้วเราก็จะมาเคลียร์ พวก ที่เป็นคราบเหงื่ออะไรทั้งหลายที่มันมันเหงื่อเรามันมีผลมีปฏิกิริยาต่อทองแดงนะครับเนาะ ก็จะล้างด้วยตัวนี้ครับออกอีกครั้งหนึ่ง แปรงที่เราใช้ก็จะเป็นแปรงขนนิ่มๆนะครับไม่ไม่ไม่ใช่แปรงซักผ้าปกติ ก็จะ ทิ้งไว้สักพักหนึ่งเพื่อให้มันกัดไอ้พวก คราบดำๆหรือว่าเหงื่อที่เราติดไปด้วยอะไรเงี้ยครับเพราะว่ามันมีรูพรุนที่เยอะบางทีมัน มันซึมลงเข้าไปข้างในแล้วอะไรเงี้ยครับเนาะ ทองแดงพวกนี้เวลาที่เราวางให้มันโดนอากาศนานๆมันจะกลายเป็นสีดำ เพราะว่าทำปฏิกิริยากับอากาศครับ นั้นก็ล้างออกด้วยน้ำสะอาดครับน้ำเปล่า มันจะกลายเป็นสีชมพูชมพู ก็ล้างออกด้วยน้ำยาล้างจานอีกรอบนะครับ ไม่งั้นไอ้คราบซีอิ๊วเนี่ยก็จะไปเป็นตัวกัดทองแดงแทนอีกเพราะมันก็จะเป็นกรดไปด้วยในตัวอยู่แล้วนะครับพวกนี้ หลังจากนั้นเราก็จะไปซับออกด้วยกระดาษปรูฟนะครับเพื่อที่จะให้คราบน้ำมันแห้งให้เร็วที่สุดเพื่อที่จะไม่เป็นคราบต่อบนหน้าเพจต่ออะไรนะครับก็ปล่อยให้มันหยดก่อนเราก็จะไปเอากระดาษปรูฟซับ หลังจากนั้นก็จะเอาไป ผึ่งให้แห้งนะครับด้วยลมหรือไม่ก็ถ้ามีแดดก็จะตากแดด นะครับหลังจากที่เรา ล้างเพจทำความสะอาดเพจจน เรียบร้อยแล้วตอนนี้เราก็จะได้เพจที่มี texture พร้อมสำหรับการเขียนแล้วแล้วก็เอาสเก็ตที่เราเตรียมไว้มา draft แล้วก็โดยการที่ใช้กระดาษคาร์บอนคาร์บอนรองนะครับแล้วก็จะ draft แล้วก็สามารถ เขียนแม่พิมพ์ลงไปได้เลยซึ่ง เราก็จะ draft ไปทั้งแผ่นเลยหลังจากนี้ผมก็จะเริ่มขั้นตอนในการ draft หรือว่าสร้างรูปทรงนะครับเนาะปกติทั่วไปเราก็จะ draft นะครับเนาะแต่ถ้า ชิ้นไหนเรามีสเก็ตที่เราจะเขียนสดเราก็จะร่างสดไปเลยนะครับเนาะ หลังจากนั้นเราก็จะใช้ scraper ค่อยๆเขียนนะครับไล่ๆเขียนในแต่ละน้ำหนักแต่ละ plane หลังจากที่เราโยกนะครับ เราก็จะมาเขียน การขูดหรือ scraper ออกน้ำหนักแรกเนี่ยจะได้แค่แสงที่เป็นเทานะครับจะยังไม่ขาว มันเพราะว่าด้วยด้วยผิวที่ ตัว scraper มันไปขูดเนี่ยมันจะทำให้เกิดรอยบากหรือว่ารอยถากที่ยังไม่เนียนพอนะครับเนาะ จะทำให้เกิด แสงขาวได้อะไรเงี้ยครับ หลังจากนั้นถ้าเราอยากให้ตรงไหนมันขาวหรือว่าเงาขึ้นมาเราก็ใช้ตัว burnisher ตัวนี้นะครับ เข้าไปฝน หรือว่า ไป burn มันอีกทีนึง เราใช้ scraper ในการถากหรือว่าขูดบริเวณที่เราต้องการให้มันเกิดน้ำหนักเทา หรือว่าโครงสร้างหลักๆไปก่อนนะครับหลังจากนั้นเราจะใช้ตัว burnisher ที่จะทำให้เกิดแสงขาวด้วยการขูดหรือเขียนบริเวณไฮไลท์อีกทีหนึ่ง ซึ่งพวกนี้เราจะมีไซส์หลายๆไซส์เพื่อที่จะไปทำ detail ใน ใน plane ที่มันแบบแตกต่างกันไปเรื่อยๆหรือว่า detail ที่มันมีลักษณะที่แตกต่างกันนะครับ วิธีการใช้ burnisher ก็คือการฝนหรือว่าถูไปบริเวณที่เราต้องการให้มันเกิดแสงหรือว่าร่องรอยให้น้อยที่สุดอย่างเงี้ยครับเนาะ สามารถเขียนตามพื้นผิวที่เราจะสร้างได้เลย เช่นสมมติว่าเราอยากจะเขียนบริเวณ ที่มันเป็นฟอร์มธรรมชาติเราก็สามารถเขียนได้แบบฟอร์มอิสระไปเลยอะไรเงี้ยครับ หลังจากที่เราใช้ burnisher นะครับ เก็บแสงขาวจนครบแล้วทีนี้เราก็จะมาดูในการเช็ครายละเอียดอีกทีนึงว่าแสงหรือว่า ตรงไหนมันครบน้ำหนักหรือยังนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับที่จำเป็นต่อการเขียนมากๆเลยก็คือพวกสกรีนพวกนี้นะครับ มันจะช่วยในการกรองแสงเพื่อที่จะทำให้ น้ำหนักที่เราเขียนเนี่ยมันมันดูได้ชัดขึ้นหรือว่าง่ายขึ้น โดยที่ปกติเนี่ยถ้าเราไม่มีสกรีนพวกนี้แสงอะมันจะ ทำให้เรามองไม่เห็นเลยว่าตัวหน้าเพจมันเป็นยังไง หรือว่าน้ำหนักมันไปถึงจุดไหนแล้ว หรือว่าเราใช้ไฟโดยตรงเนี่ยมันก็จะสะท้อนจนเรามองไม่เห็นน้ำหนักอยู่ดี สกรีนพวกนี้จะช่วยในการที่จะทำให้เราเห็นน้ำหนักได้ชัดเจนขึ้น แล้วก็ป้องกันสายตาด้วยครับ เพราะว่าถ้าเกิด reflect ของ แสงไฟที่มันกระทบเข้าตาเราโดยตรงเนี่ยมันก็ ระยะยาวก็มีปัญหาสายตา เพราะว่าศิลปิน mezzotint หลายๆคนก็จะมีปัญหาเนี่ยแหละเรื่องเรื่องเรื่องการเพ่งหรือว่าการจ้อง ซึ่งมันมี reflect สะท้อนขึ้นมาด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ หมึกที่เราใช้นะครับก็จะเป็นหมึก Etching Ink นะครับ ก็เป็นหมึกเฉพาะทำในญี่ปุ่น หลังจากเอาหมึกออกมาก็ต้อง นวดหมึกก่อนนะครับ เพื่อเป็นการ warm ให้ตัวเม็ดสีเนี่ยมัน ที่มันบางทีมันผสมมาจากโรงงานเนี่ยมันยังมี การคนเข้ากันบ้างไม่เข้ากันบ้าง หรือว่าบางทีก็ เกิดจากการที่อยู่ในกระป๋องนานๆ อาจจะมีจุดไหนที่แห้งหรือแข็งก็เป็นการสกรีนขยะออกไปก่อนด้วย ครับ หลังจากนั้นเราก็จะเอาหมึกนะครับ อัดลงไปเลย มันก็ใช้ลูกกลิ้งนะครับ ปรับผิวหน้าหมึกที่บางทีเราอาจจะ กลิ้งไปแล้วมันไปกองอยู่ตรงไหนสักฝั่งหนึ่งอะไรครับตอนที่เราปาดไปนี่ครับ แล้วก็ปรับหน้า เผื่อตรงไหนที่บางทีเราปาดไปแต่ตรงเนี้ยเมื่อกี้มันไม่ทั่วมุมๆเงี้ยครับ เราใช้ลูกกลิ้งช่วยมันอีกที หลังจากนั้นเราก็จะใช้กระดาษปรูฟนะครับ ซับหมึกออก เราก็จะดึง หมึกออกด้วยกระดาษปรูฟจนมันเริ่ม มีหมึกติดบนกระดาษน้อยที่สุดหรือว่าแทบจะไม่มีแล้วนะครับจนถึงจะ เราถึงจะพอ หลังจากนั้นเราจะใช้ผ้าซับในนะครับในการที่จะเช็ดหมึกออกแต่ว่ามันจะมีทริคอยู่นิดนึงตรงที่ถ้าเกิดสมมุติว่าผ้ามันเป็นผ้าใหม่ๆอย่างเงี้ยมันจะดึงหมึกออกมากจนเกินไปเราอาจจะต้องไปขยี้กับ หมึก ที่เป็นหมึกกองเก่าก่อนเพื่อที่จะทำให้ผ้ามันมีความชุ่มของหมึกอยู่ในระดับหนึ่งแล้วจะได้ไม่ไม่ดึงหมึกในเพจออกเยอะจนเกินไป หลังจากนั้นเราก็จะเช็ดนะครับเช็ดวนส่วนใหญ่จะเช็ดบริเวณ ที่เราต้องการให้มันเป็น image ของรูปก่อนไอ้บริเวณที่เป็น plain ดำหรือว่าเป็น background จะไม่ไม่ค่อยเช็ดเยอะนะครับ แล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายเราจะใช้ กระดาษ ลอกลายนะครับ เช็ดบริเวณที่เราต้องการให้มันขาวที่สุดคือการเคลียร์น้ำหนักรวมๆด้วยเผื่อว่าตรงไหนมันยังไม่สว่างพอหรือว่าหมึกมันยังติดอยู่เนี่ยนะครับ หลังจากนั้นก็จะเช็ดขอบ ทำความสะอาดขอบแม่พิมพ์นะครับ การเคลียร์ขอบประโยชน์ของมันคือการที่ บางทีที่เราอัดหมึกเนี่ยมันอาจจะมีตัวหมึกไปซ้อนอยู่ข้างหลังเพจนะครับเนาะก็คือหมึกมันซึมออกมาหน้ากระดาษจนทำให้งานเสียได้ เพราะฉะนั้นการเคลียร์ขอบก็ประโยชน์ก็คือการช่วยรีเช็คไปอีกรอบนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็เป็นขั้นตอนการทำชื้นกระดาษนะครับ เราจะใช้พลาสติกใสครับแล้วก็กระดาษปรูฟ กระดาษที่เราจะพิมพ์ แล้วก็ ฟอกกี้ใส่น้ำนะครับ โดยที่เราจะพยายามใส่พวกเคมีที่ฆ่าเชื้อรา มันอาจจะเป็นแล้วแต่สูตร บางคนก็ผสมเดสตอร์ บางคนก็ผสมแอลกอฮอล์อะไรพวกนี้ครับ วิธีการก็คือเราก็จะสเปรย์ลงไปบนกระดาษโดยตรงเลย ครับ หลังจากนั้นเราก็จะห่อ กระดาษไว้ แล้วก็เอากระดานอีกแผ่นมาทับครับ แล้วก็จะทิ้งไว้ขั้นต่ำโดยทั่วไปปกติผมจะทำไว้หนึ่งคืน ถ้า ต่ำกว่านั้นบางทีถ้าเรา run edition หลายๆแผ่นเยอะๆ บางทีถ้าสมมุติเรา run ถึงแบบ เกือบร้อยแผ่นเงี้ยครับ มันมันจะชื้นไม่เท่ากันทั้งหมด เพราะฉะนั้นขั้นต่ำก็ควรจะอย่างน้อยหนึ่งคืน หรือว่าประมาณสัก สิบสอง ชั่วโมงขึ้นไปอะไรเงี้ยครับ แต่ถ้าให้ดีก็คือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็จะดีกว่า มันจะได้ชื้นเท่ากันทั้งแผ่น แล้วก็เวลาที่หมึกมันลง กระดาษมันลงไปดึงหมึกขึ้นมาเนี่ย มันจะได้ดึงมาได้เท่ากันเสมอทั้งแผ่น ครับหลังจากนั้นนะครับ เราก็จะนำงานที่ได้มาขึงนะครับ วัสดุที่เราใช้ก็จะเป็นกระดาษกาวน้ำนะครับ เหตุผลที่เราต้องขึงกระดาษ เพราะว่าเนื่องจาก กระดาษที่เราทำชื้นเนี่ย เพื่อที่จะดึงหมึกออกจากเพจให้ได้มากที่สุดเนี่ย มันจำเป็นต้อง ทำชื้นด้วยน้ำ อาจจะมีกระบวนการที่แตกต่างกันไป บางคนอาจจะแช่ลงไปในอ่างน้ำเลย บางคนอาจจะทำชื้นด้วยฟอกกี้ แล้วก็ใส่ไว้ในถุงพลาสติกใสหรืออะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็ step หลังจากนั้นเราก็ จะต้องขึง เพราะว่าไม่อย่างนั้นนะ ถ้าเกิดทิ้งไว้นานๆเนี่ยมันจะเป็นลอน ด้วยความชื้นที่มันแห้งไม่เหมือนกันทั้งหมดเนาะบางทีหัวแผ่นท้ายแผ่นแห้งก่อนกลางๆแผ่นยังไม่แห้งเนี่ยครับกระดาษมันก็จะเป็นลอนงานเราก็จะไม่ตึง หลังจากนั้นเราก็จะเอาตั้งไว้นะครับเพราะว่าถ้าวางนอนบางที พวกฝุ่นหรือพวกอะไรมันจะตกลงมาใส่